เอาบัตรในรถไทยนะ
เอาเอาบัตรให้เราเบิ่งเนี่ย
อ่าผม
ไอ้บัตรปวสเจ้าน่ะ เขาบ่ได้เอามามื้อนี้กระเป๋านี่ครับบัตรปปสเด้อ
ครับ
เนี่ยเออเนี่ย เนี่ยเจ้าหน้าที่ปปสเนี่ยเนี่ย
อืม
นี่บัตรตัวนี้ตรวจปัสสาวะ
อืม ตรวจได้โอเคถ่ายไปถ่าย
อ่า ตัวนี้บัตรปปสเออ
โอเคครับ
เออ
นะตรวจนะ เอาไปยังแล้วถ้ามันบริสุทธิ์ใจทั้งสองฝ่ายโอเค
ครับโอเคผมขอถ่าย
เออเอาไทยรถ
ทางไปหน้าด้วยครับ
เออ
ครับ
เออ
เหี่ยวเส้นนี่บ่
มันเป็นทาง แม่นมันเป็นทางไปนาอยู่นี่มันทางสัญจร
ทางสาธารณะ
อ่า
ทางไปนาที่ไหนไหนทางไปนา
เนี่ย
อ่าทางสัญจรก็สัญจรเอามาเดี๋ยวผมสิเหี่ยวให้
เออ พูดพูดไม่ถูกเลยนี่เออ เออ ทางสาธารณะไม่ใช่ทางไปนาทางไปนาใส่ทางระหว่างบ้าน
นี่ครับ ไม่มีด่านนะครับแต่มัน เรียกตรวจดื้อๆ
เอาบัตรในรถไทยนะ
เอาเอาบัตรให้เราเบิ่งเนี่ย
อ่าผม
ไอ้บัตรปวสเจ้าน่ะ เขาบ่ได้เอามามื้อนี้กระเป๋านี่ครับบัตรปปสเด้อ
ครับ
เนี่ยเออเนี่ย เนี่ยเจ้าหน้าที่ปปสเนี่ยเนี่ย
อืม
นี่บัตรตัวนี้ตรวจปัสสาวะ
อืมตรวจได้โอเคถ่ายไปถ่าย
อ่า ตัวนี้บัตรปปสเออ
โอเคครับ
เออ
นะตรวจนะ เอาไปยังแล้วถ้ามันบริสุทธิ์ใจทั้งสองฝ่ายโอเค
ครับโอเคผมขอถ่าย
เออเอาไทยรถ
ทางไปหน้าด้วยครับครับ
เออ
เออ
เหี่ยวเส้นนี่บ่
มันเป็นทาง แม่นมันเป็นทางไปนาอยู่นี่มันทางสัญจร
ทางสาธารณะ
อ่า
ทางไปนาที่ไหนไหนทางไปนา
เนี่ย
อ่าทางสัญจรก็สัญจรเอามาเดี๋ยวผมสิเหี่ยวให้
เออ พูดพูดไม่ถูกเลยนี่เออ เออ ทางสาธารณะไม่ใช่ทางไปนาทางไปนาใส่ทางระหว่างบ้าน
นี่ครับ ไม่มีด่านนะครับแต่มัน เรียกตรวจดื้อๆ